สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะ ในแพรจังเล่าเรื่อง เพื่อนๆ คะ ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า ความรักนั้นยิ่งใหญ่สักเพียงใด โดยเฉพาะสายสัมพันธ์ในครอบครัวระหว่างพ่อแม่ลูก แต่ทุกความสัมพันธ์ย่อมมีขอบเขตของมัน แล้วอะไรคือเส้นแบ่งขอบเขตที่เหมาะสมของความรัก เรื่องราวที่เราจะนำเสนอในวันนี้ จะทำให้ท่านได้รู้จักกับความรักในอีกแง่มุมหนึ่ง เมื่อความรักที่ยิ่งใหญ่กลับกลายเป็นฝันร้าย จนกระทั่งนำไปสู่โศกนาฏกรรมในครอบครัว ในช่วง 7 โมงเช้าของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2559 หรือปีคศ 2016 ที่เมืองชือซี มณฑลเจอเจียง สาธารณรัฐประชาชนจีน ขณะที่แม่บ้านประจำอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งกำลังจะเริ่มกิจวัตรตามหน้าที่รับผิดชอบของตนเอง นั่นคือการทำความสะอาดบริเวณรอบอาคาร เธอก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง คล้ายกับหุ่นโชว์เสื้อผ้า อยู่ใต้ต้นไม้ซึ่งอยู่ใกล้ๆ เธอนึกโกรธลูกบ้านที่ได้แอบนำขยะมาทิ้งบริเวณนี้อีกแล้ว แต่เมื่อสังเกตดีๆก็พบว่า ตรงพื้นดินที่มีหญ้าขึ้นแซมเล็กน้อยนั้น มีกองเลือดสดๆปรากฏอยู่ด้วย แต่ที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ สิ่งที่เธอเข้าใจว่าเป็นหุ่นโชว์เสื้อผ้า แท้จริงแล้วเป็นร่างของหญิงสาวคนหนึ่งทำให้เธอถึงกับกรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียง สร้างความแตกตื่นให้กับผู้คนในบริเวณนั้น ต่อมาฝ่ายดูแลอาคารก็ได้รีบแจ้งเหตุร้ายดังกล่าวให้กับตำรวจทราบทันที จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมหน่วยฉุกเฉิน ก็ได้เดินทางมาที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว หลังตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่า ผู้เสียชีวิตก็คือ เจ้าหยาง พยาบาลวัย 33 ปี ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งใหม่นี้ได้ไม่นาน เธอถูกแทงด้วยของมีคมมากกว่า 10 แผล ด้วยเบาะแสจากเพื่อนบ้าน และภาพจากกล้องวงจรปิดทำให้ในวันรุ่งขึ้น นักสืบตำรวจจึงรู้ตัวผู้ต้องสงสัยว่าเป็นชายรายหนึ่ง จากการสอบสวนตำรวจก็ต้องแปลกใจที่พบว่า ผู้ต้องสงสัยรายนี้เคยพูดคุยกับนางจางหลานชี แม่สามีของผู้ตายมาก่อน ตัวละครที่สำคัญของเรื่องนี้ เธอมีชื่อว่าจางหลานชี เธอเกิดเมื่อปีพศ 2500 ในเมืองชือซี มณฑลเจอเจียง สาธารณรัฐประชาชนจีน จางเป็นลูกคนที่ 5 ของครอบครัว เนื่องจากครอบครัวยากจน และนางเป็นเด็กผู้หญิง จึงทำให้พ่อแม่แท้ๆจำเป็นต้องทิ้งไป หลังจากที่นางเกิดมาได้ไม่นาน โชคดีที่พ่อแม่บุญธรรมของนาง เป็นคู่สามีภรรยาที่มีฐานะดี และไม่มีลูกของตนเอง พวกเขาจึงรักเด็กหญิงจางมาก ประดุจลูกสาวแท้ๆของตนเองคนหนึ่งเลยทีเดียว แม้ว่าช่วงเวลานั้นประเทศจีนจะต้องเผชิญความท้าทายด้านการเมือง โดยเฉพาะการปฏิวัติทางวัฒนธรรม จนเกิดความตกต่ำทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ซึ่งทำให้ประชาชนจำนวนมาก ต้องเผชิญกับความอดอยากยากแค้น แต่สำหรับเด็กหญิงจาง เธอไม่เคยต้องอดอาหารเหมือนเด็กคนอื่นๆ และเธอได้เข้าโรงเรียนจนกระทั่งสำเร็จการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ซึ่งในยุคนั้นถือว่าเป็นการศึกษาที่สูงกว่าคนทั่วไป ต่อมาพ่อแม่บุญธรรมของนางก็ยังได้ช่วยให้นางได้งานที่ดีและมั่นคง ในร้านสหกรณ์เกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภคทำให้วัยสาวของจางหลานฉีมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่าหญิงสาวคนอื่นๆไม่น้อย ถึงกระนั้นนางก็ยังคงมีปมของตนเอง เพราะเพื่อนร่วมชั้นในโรงเรียนมักจะนินทานางลับหลัง จนกระทั่งทำให้นางได้รู้ความจริงที่น่าเศร้าว่า พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดได้ทอดทิ้งไป ทำให้นางรู้สึกว่าเป็นปมด้อย และถูกทุกคนล้อเลียน สิ่งนี้ทำให้นางรู้สึกได้ว่าสูญเสียความมั่นคงในชีวิตเป็นอย่างมาก หลังจากที่ทำงานได้ไม่กี่ปี จางก็ได้พบกับผู้ชายในฝันของเธอ เขามีชื่อว่า อูเจียลี่ เขาเป็นชายหนุ่มผู้มีรูปร่างสูง ใบหน้าหล่อเหลา นิสัยสบายๆเข้ากับคนง่าย และเขาดูแลนางจางเป็นอย่างดี จนญาติๆของนางจางต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า นางช่างโชคดีที่มีสามีเช่นนี้ ต่อมาในปี 2525 พวกเขาก็มีทายาทคนแรกเป็นลูกชาย โดยได้ตั้งชื่อว่า อูตง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้นางจางตัดสินใจลาออกจากงาน เพื่อมาอยู่บ้านและดูแลลูกชายผู้เป็นที่รัก อย่างไรก็ตาม หลายปีที่ผ่านมา การเป็นแม่บ้านทำให้นางจาง รู้สึกเหมือนถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอก ด้วยงานบ้าน การเลี้ยงดูลูกน้อย และภาระต่างๆมากมายทำให้นางจางไม่มีเวลาดูแลตัวเอง เหมือนตอนที่ยังทำงานประจำ นางจึงไม่ได้สนใจดูแลเนื้อตัวของตนเองสักเท่าไหร่ เช่นเดียวกับอารมณ์ของนาง ที่มักจะขุ่นมัวและฉุนเฉียวง่ายมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่อูเจลี่ผู้เป็นสามี เขาได้รับความก้าวหน้าทางการงาน จนได้ขึ้นสู่ตำแหน่งผู้จัดการโรงงาน เมื่อเวลาผ่านไป อูเจียลี่เริ่มใช้เวลาอยู่ที่บ้านน้อยลง ซึ่งยิ่งทำให้นางจางรู้สึกไม่สบายใจ กระนั้นนางก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่า สามีเพียงแต่ยุ่งอยู่กับงานในหน้าที่ใหม่ และภารกิจทางสังคมที่มากขึ้นเป็นธรรมดา อย่างไรก็ตาม สิ่งที่นางจางเคยวิตกกังวลมาโดยตลอด นับตั้งแต่สามีอยู่กับครอบครัวน้อยลง และยังไม่ค่อยกลับมากินอาหารมื้อค่ำพร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนเช่นแต่ก่อน ก็กลับกลายเป็นความจริงขึ้นมาในวันหนึ่ง เมื่อนางได้พบหลักฐาน เรื่องชู้สาวของอูเจลี่กับผู้หญิงอื่น แต่ด้วยเหตุผลทางครอบครัว และฐานะทางเศรษฐกิจของตน นางจางจึงตัดสินใจที่จะไม่ฟ้องหย่า เธอได้แต่เก็บซ่อนความรู้สึกผิดหวัง และเสียใจอย่างยิ่งกับตนเองเพียงคนเดียว ต่อมาหลังจากที่อูตงลูกชายของพวกเขาสำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัย และได้ทำงานในหน่วยงานของรัฐ พ่อกับแม่ของเขาก็ได้ซื้ออพาร์ตเมนต์ในละแวกใกล้เคียง ให้เขาสำหรับแผนการแต่งงานเพื่อสร้างครอบครัวในอนาคต ในมุมมองของนางจาง อูตงลูกชายเป็นหนุ่มหน้าตาดี และมีงานที่มั่นคง ดังนั้นนางจึงต้องการหาผู้หญิงที่เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ ให้เป็นคู่ครองของเขา และผู้หญิงคนนั้นจะต้องเชื่อฟังนางด้วย นางจึงขอให้เพื่อนๆแนะนำหญิงสาว ที่มีคุณสมบัติน่าพึงพอใจสำหรับลูกชาย ครั้นเพื่อนได้แนะนำหญิงสาวหลายคนมาให้ แต่ก็ปรากฏว่านางจางกลับรู้สึกไม่พอใจ และบอกปฏิเสธไป ก่อนที่อูตงจะได้พบหน้าหญิงสาวเหล่านั้นเสียอีก หรือบางครั้งมีหญิงสาวที่นางจางชอบ แต่อูตงก็กลับไม่ชอบ หรือไม่ก็เป็นความคิดที่สวนทางกัน ต่อมาในปี 2553 อูตงในวัย 29 ปี เขาได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าเจ้าหยาง เธอมีอายุเท่ากับเขา ทั้งสองตกหลุมรักกันอย่างรวดเร็ว หลังจากที่คบหาดูใจกันสักพักหนึ่ง อูตงก็แน่ใจว่าเจ้าหยางคือผู้หญิงที่เขาอยากแต่งงาน และสร้างครอบครัวด้วย เขาจึงพาเจ้าหยางไปที่บ้าน เพื่อพบกับพ่อแม่ของตนเอง ปรากฏว่าเมื่อได้พบกับเจ้าหยาง นางจางแสดงท่าทีบ่งบอกว่าไม่ค่อยมีความสุขนัก ต่อมานางจางจึงบอกกับอูตงว่า เจ้าหยางนั้นตัวเล็ก และแก่เกินไปสำหรับเขา เนื่องจากเธอประกอบอาชีพพยาบาล เธอจึงมีเงินเดือนน้อย และยังไม่มีพี่ชายหรือน้องชาย ซึ่งจะทำให้อูตงต้องรับภาระดูแลพ่อแม่ของเธอในอนาคตอีกด้วย นางจางรู้สึกว่าเจ้าหยางไม่เหมาะกับอูตงลูกชายของตนเองอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตาม อูตงกลับไม่สนใจเรื่องดังกล่าว เขาคิดว่าเจ้าหยางเป็นคนที่มีทัศนคติดี คิดบวก อ่อนหวาน การศึกษาดี และมีความเข้าใจเรื่องราวต่างๆได้ดี แต่ต่างจากบุคลิกที่แข็งกร้าว และชอบบงการควบคุมคนอื่นอย่างแม่ของเขาโดยสิ้นเชิง เขายังรู้สึกผ่อนคลาย และมีความสุขเมื่อได้อยู่กับเจ้าหยางอีกด้วย เมื่อเป็นเช่นนั้น นางจางจึงได้ใช้สถานภาพความเป็นแม่ บอกอูตงให้เลิกลากับเจ้าหยาง และยังโทรหาเจ้าหยาง เพื่อขอให้ยุติความสัมพันธ์กับลูกชายของตน ฝ่ายอูตงเขาปฏิเสธคำขอของแม่อย่างหนักแน่น และยังบอกให้ผู้เป็นแม่เข้าใจ และยอมรับเหตุผลของเขาด้วย เมื่อเห็นท่าทีของลูกชายว่า มีความรักที่ลึกซึ้งและหลงใหลในหญิงคนรัก ทั้งยังช่วยปกป้องกันด้วย ดังนั้นนางจางจึงแสร้งทำเป็นป่วย และร้องไห้อย่างหนัก จนอูตงต้องโกหกว่า พวกเขาได้เลิกกันแล้ว เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่กว่า แม้กระนั้นก็ตาม ในทางกลับกัน พ่อของอูตงกลับรู้สึกถูกชะตา และมีความสุขมากหลังจากที่ได้พบกับเจ้าหยางว่าที่ลูกสะใภ้จนเขายินดีออกค่าใช้จ่ายในการจัดงานแต่งงานของลูกชาย ท้ายที่สุด นางจางก็ไม่สามารถขัดขวางงานแต่งงาน ระหว่างอูตงกับเจ้าหยางได้ และสิ่งที่ทำให้นางจางต้องทนทุกข์ใจหนักยิ่งขึ้นนั่นก็คือ เมื่อนางทราบความจริงว่า ลูกชายของนางอยากออกไปใช้ชีวิตครอบครัวของตนเอง กับภรรยาเพียงสองคน ทั้งๆที่นางรู้สึกว่า เขาคือความหวังเดียวในชีวิตของตนเอง ชีวิตที่น่าสงสารของนางจางนั่นก็คือ การที่ถูกคนที่นางรักมาก ทอดทิ้งในช่วงเวลาสำคัญของชีวิต ครั้งแรกนางจางถูกพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดทอดทิ้ง หลังจากที่เกิดมาได้ไม่นาน ต่อมาเมื่อแต่งงาน นางยังถูกสามีทรยศไปมีผู้หญิงใหม่ และครั้งนี้ถึงวันที่ลูกชายที่นางเลี้ยงดูมาอย่างดี จนเติบโตมีหน้าที่การงานที่มั่นคง นางกลับต้องถูกทอดทิ้งเป็นครั้งที่สามนางจึงรู้สึกว่าช่างไม่ยุติธรรมกับตนเองเอาเสียเลย แต่ทว่านางจางก็ไม่มีทางเลือก นางจึงตัดสินใจขายอพาร์ตเมนต์ของตน โดยที่ไม่ปรึกษาใคร และได้ย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของอูตงลูกชายทำให้อูตงและภรรยาจำเป็นต้องยอมรับข้อตกลงนี้อย่างเงียบๆหลังจากที่ย้ายเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมชายคาเดียวกันนางจางก็มาจ้องจับผิดลูกสะใภ้อยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะเวลาที่อูตงไม่อยู่บ้านนางจางมักจะวิพากษ์วิจารณ์หยางในเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นทำกับข้าวไม่เก่งหรือไม่รู้จักประหยัดไฟฟ้ายิ่งไปกว่านั้นนางจางยังเคยบุกเข้าไปในห้องนอนของอูตงและหยางโดยที่ไม่ได้เคาะประตูซึ่งทำให้ทั้งคู่รู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่งแม้ว่าอูตงจะได้ออกปากตำหนิและเตือนหลายครั้งแต่นางก็ไม่ฟังซ้ำยังคงกระทำแบบเดิมอยู่เรื่อยๆต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2555 อูตงและหยางก็ได้กลายเป็นพ่อกับแม่เมื่อหยางได้ให้กำเนิดทารกน้อยเพศชายทำให้นางจางดีใจมากที่ได้หลานชายเมื่อหยางกลับไปทำงานในอีกไม่กี่เดือนต่อมานางจางจึงเป็นคนดูแลหลานทำให้ความสัมพันธ์ของครอบครัวดูเหมือนจะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นเพื่อเอาใจแม่สามีของเธอหยางจึงซื้อเสื้อผ้าและเครื่องสำอางให้กับนางจางแต่นางจางก็ไม่ได้เอ่ยคำขอบใจตอบกลับแต่อย่างใด ส่วนหยางเมื่อใดที่เธอรู้สึกไม่สบายใจเธอก็มักจะระบายความรู้สึกเหล่านั้นผ่านโซเชียลมีเดีย และเธอก็ไม่เคยโต้เถียงแม่สามีอีกด้วยแม้ว่าเธอจะถูกนางจางดุว่าอย่างไม่ให้เกียรติก็ตามเธอก็ได้แต่เก็บความรู้สึกนั้นไว้แต่เพียงผู้เดียวเพราะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับสามีส่วนอูตงเขายังคงเอาอกเอาใจในตัวภรรยาเป็นอย่างดี เมื่อหยางกลับถึงบ้านหลังเลิกงานเขามักจะช่วยภรรยาทำงานบ้านดูแลลูกน้อยเขายังพาเธอออกไปเที่ยวและซื้อของขวัญเพื่อทำให้เธอมีความสุขความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของอูตงและหยางทำให้นางจางรู้สึกหดหู่ใจมากขึ้นเพราะนางรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกสำหรับพวกเขา สิ่งที่ปลอบใจนางเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือ ในขณะที่หยางมักจะทำงานกะกลางคืนที่โรงพยาบาล และนอนพักผ่อนที่บ้านในช่วงกลางวัน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้นางจางมีเวลาอยู่กับลูกชายมากขึ้นโดยที่ไม่มีลูกสะใภ้คอยขวางหูขวางตา เมื่อเวลาผ่านไปนางจางยิ่งมีพฤติกรรมหนักข้อขึ้นพักหลังๆถึงกับเข้าไปนอนในห้องนอนของหยางและอูตงโดยอ้างว่าจะได้ดูแลหลานในช่วงเวลากลางคืนเพื่อให้ลูกชายของเธอได้พักผ่อนอย่างเต็มที่อีกทั้งนางยังใช้เตียงร่วมกับอูตงด้วยเมื่อหยางรู้เรื่องนี้จึงทำให้เธอมีความทุกข์ใจมากขึ้น หลังจากที่พ่อแม่ของหยางรู้ว่าการทำงานกะกลางคืนบ่อยๆทำให้ลูกสาวมีปัญหาสุขภาพพ่อแม่ของหยางจึงใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวกับทางโรงพยาบาลเพื่อช่วยให้ลูกสาวเปลี่ยนกลับมาทำงานในกะกลางวันเช่นเดิม เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้หยางมีเวลาอยู่กับอูตงและลูกชายตัวน้อยของเธอมากขึ้น ทั้งสามคนพ่อแม่ลูกมักจะเดินจับมือกันในสวนของอพาร์ตเมนต์หลังอาหารเย็นพูดคุยและหัวเราะต่อกระซิบกันอย่างมีความสุขจนเป็นที่เลื่องลือในหมู่เพื่อนบ้านถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของสามีภรรยาคู่นี้ ด้วยความไม่พอใจที่มีเวลาอยู่กับลูกชายน้อยลง นางจางจึงเก็บเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไว้เป็นความคับแค้นส่วนตัวและวางแผนกระทำการอะไรบางอย่าง วันหนึ่งนางจางแอบติดตามสะใภ้หยางไปยังโรงพยาบาลสถานที่ทำงานของเธอ และไปขอพบกับหัวหน้าของหยางเพื่อขอให้เปลี่ยนตารางงานของเธอกลับมาเป็นกะกลางคืนเช่นเดิมแต่หัวหน้าพยาบาลปฏิเสธ และเมื่อเพื่อนร่วมงานของหยางได้ยินดังนั้นต่างก็พากันตกใจ การกระทำเช่นนี้ทำให้หยางและพ่อแม่ของเธอ รู้สึกว่านางจางไม่น่าไว้วางใจ ถึงขนาดทำให้พ่อแม่ของหยาง แนะนำให้เธอพิจารณาเรื่องการหย่าร้าง หรืออย่างน้อยก็ย้ายออกไปพร้อมกับอูตงและลูก เพื่อแยกกันอยู่กับแม่สามี และแม้ว่าทั้งหยางและอูตงจะทบทวนคำแนะนำดังกล่าวนี้ แต่พวกเขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร ในวันหนึ่งหยางรู้สึกไม่สบาย เธอจึงลางานและพักผ่อนอยู่ในห้องนอนที่ปิดประตูไว้ ซึ่งนางจางไม่รู้ว่าสะใภ้หยางนอนอยู่ในบ้าน เมื่ออูเจลี่พ่อของอูตงมาเยี่ยมหลานชาย หลังจากที่พูดคุยกันได้ไม่นาน ทั้งคู่ก็ลงเอยด้วยการโต้เถียงกัน ในช่วงที่สถานการณ์ดำเนินไปอย่างดุเดือด นายอูเจลี่โกรธจัดจึงได้ต่อว่านางจางว่า เป็นผู้หญิงชั่วร้าย และบอกว่านางบ้าไปแล้วที่ฆ่าได้แม้กระทั่งแม่บุญธรรมที่เลี้ยงดูตัวเองมา จากวันนั้นหยางได้นำคำที่เธอได้ยิน ไปหารือกับพ่อแม่ของเธอในภายหลัง ซึ่งพวกเขาก็ไม่แปลกใจเลย และยังได้เปิดใจว่า เมื่อแรกที่หยางวางแผนที่จะแต่งงานกับอูตง พวกเขายังได้จ้างนักสืบเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับครอบครัวของอูตงอย่างละเอียด และยังเคยได้ยินข่าวลือว่านางจางมีส่วนทำให้แม่บุญธรรมของตนเองเสียชีวิตด้วย แต่พวกเขาก็ไม่ได้จริงจังกับเรื่องนี้นัก เพราะเป็นเพียงข้อกล่าวหาไร้หลักฐานที่น่าเชื่อถือ ส่วนข่าวลือที่ว่านั้น ได้มีคนเล่าว่า หลังจากที่พ่อบุญธรรมของนางจางเสียชีวิตลง สุขภาพของแม่บุญธรรมก็ทรุดลงอย่างรวดเร็ว หญิงชราจึงได้ย้ายเข้าไปอยู่กับครอบครัวของนางจาง ต่อมานายอูเจลี่สามีของนางจางเห็นว่า แม่ของนางจางสกปรกและเนื้อตัวมีกลิ่นเหม็น เขาจึงใช้เป็นข้ออ้างในการหลีกเลี่ยงการกินอาหารที่บ้าน จนกระทั่งนายอูเจลี่ได้นอกใจนางจาง ด้วยเพราะหวังให้สามีกลับคืนมา นางจางจึงได้ไปเช่าอพาร์ตเมนต์ให้แม่บุญธรรมของตนพักอาศัยอยู่ต่างหาก โดยยอมเที่ยวไปเที่ยวมาเพื่อดูแลแม่ พร้อมกับพยายามปฏิบัติเอาอกเอาใจสามี โดยที่นายอูเจลี่ไม่ได้มีส่วนช่วยเหลืออะไรเลย เมื่อเวลาผ่านไป นางจางกลับรู้สึกว่าแม่ของตนเองเป็นภาระ เมื่อแม่ล้มป่วย นางจางจึงเป็นคนให้ยา ซึ่งโชคร้ายที่ยาดังกล่าวทำให้แม่บุญธรรมของนางเสียชีวิต เรื่องแปลกนั่นก็คือ นางจางไม่ได้แจ้งเรื่องนี้ให้ญาติๆทราบ และรีบทำพิธีฌาปนกิจแม่บุญธรรมในทันที ต่อมาในช่วงตรุษจีน ญาติพี่น้องของนางจางมาเยี่ยม และทราบข่าวการเสียชีวิตของแม่บุญธรรม จึงพากันซักถามขอคำอธิบาย แต่นอกจากนางจางจะไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนแล้ว เธอยังหายหน้าไปจากหมู่บ้านพักใหญ่ ซึ่งคนในละแวกบ้านต่างทราบเรื่องนี้ดี แต่เนื่องจากไม่มีพยานบุคคล และขาดหลักฐานที่มีน้ำหนัก ประกอบกับแม่บุญธรรมของเธอล้มป่วยหลายโรค ในที่สุดเรื่องนี้จึงถูกละเลยไป และในเวลาเดียวกันนั้น นายอูเจลี่ผู้เป็นสามีกลับยิ่งทำตัวห่างเหินจากนางจางมากขึ้น แม้ว่าครั้งหนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างลูกสะใภ้หยาง กับแม่สามีมีท่าทีว่าจะดีขึ้น แต่ในที่สุดก็เลวร้ายลงอีก ยิ่งหยางนึกถึงเรื่องพฤติกรรมที่นางจางกระทำต่อแม่บุญธรรมของตนเองมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งมีความหวาดกลัวมากขึ้นเท่านั้น ต่อมาไม่นานหยางได้ตัดสินใจบอกอูตงว่า พวกเราต้องแยกออกไปอยู่ด้วยกันเฉพาะพ่อแม่ลูก ไม่เช่นนั้นจะต้องมีการหย่าร้างเกิดขึ้น ต่อมาในเดือนสิงหาคม ปี 2558 อูตงและหยางได้ใช้เงินจำนวน 400,000 หยวน หรือประมาณ 2 ล้านบาท เพื่อซื้ออพาร์ตเมนต์ในย่านที่อยู่อาศัยเก่าแห่งหนึ่ง ที่มีระบบรักษาความปลอดภัยไม่ดีนะ แต่ทว่าพวกเขาไม่มีทางเลือก เพราะว่ามีเงินจำกัด และต้องการย้ายออกอย่างรวดเร็ว เมื่อนางจางรู้ว่าลูกชายของตนเองกำลังจะแยกครอบครัวออกไป ก็ยิ่งทำให้นางจางรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งซ้ำแล้วซ้ำเล่า นางถึงกับคร่ำครวญกับอูตงว่า นางเลี้ยงดูเขามาเสียข้าวสุกโดยเปล่าประโยชน์ เพราะเมื่อเขามีภรรยาแล้วก็ลืมแม่ จากนั้นนางจางก็ยิ่งแสดงพฤติกรรมที่ย่ำแย่หนักเข้า นางเริ่มพูดจาดูถูกและต่อว่าหยางอย่างหยาบคาย ซ้ำยังขู่อูตงว่านางจะกระโดดอาคารเพื่อจบชีวิตตัวเอง ด้วยความสัมพันธ์ที่แนบแน่นของครอบครัวลูกชาย ที่นับวันยิ่งสวนทางกับสิ่งที่นางจางต้องการ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า นางจางจะมีความทุกข์มากสักเพียงใด สิ่งเดียวที่พอจะช่วยให้คลายความโศกเศร้าลงได้บ้างนั่นก็คือ การพบปะพูดคุยเพื่อระบายความในใจ กับผู้คนสูงวัยด้วยกันในสวนสาธารณะ ในระหว่างการสนทนาช่วงบ่ายวันหนึ่งกับเพื่อนๆ นางจางได้บ่นเรื่องความไม่พอใจต่อลูกสะใภ้ของตนเอง ขณะที่พูดด้วยความโกรธ นางก็ได้หลุดคำพูดออกไปว่า วันหนึ่งนางจะต้องกำจัดลูกสะใภ้ให้ได้ เพื่อนของนางต่างเตือนว่า อย่าพูดแบบนั้น เพราะปัญหาระหว่างแม่สามีกับลูกสะใภ้เป็นเรื่องปกติ เนื่องจากนางจางได้แสดงออกว่า นางคัดค้านรุนแรงในเรื่องที่อูตงและครอบครัวของเขา จะย้ายไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งใหม่ อูตงจึงรับปากว่า เขาจะไม่รีบเร่งย้ายออก ซึ่งหยางก็เห็นด้วย พวกเขาจึงได้ทำการปรับปรุงอพาร์ตเมนต์แห่งใหม่นั้นเสียก่อน จึงทำให้อารมณ์ของนางจางสงบลงบ้าง หลังจากนั้นหยางก็ได้ไปทำงานทุกวัน หลังเลิกงาน เธอก็จะไปดูแลความเรียบร้อยของการปรับปรุงอพาร์ตเมนต์ เนื่องจากเธอพยายามหลีกเลี่ยงการพบปะแม่สามีให้มากที่สุด ขณะที่ความเกลียดชังหยางที่อยู่ในใจของนางจางกลับยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น แม้ว่าท่าทีภายนอกของนางจาง จะทำให้เห็นว่าพยายามไม่ดุว่าลูกสะใภ้เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกชายทำตัวห่างเหินออกไปอีก ในวันหนึ่ง ขณะที่นางจางพูดคุยอยู่กับเพื่อนๆในสวนสาธารณะตามปกติ แต่คราวนี้นางจางถึงกับร่ำไห้ และพูดขึ้นมาอีกครั้งว่า นางจะต้องกำจัดลูกสะใภ้อย่างแน่นอน เพื่อนของนางจางได้แนะนำว่า ให้พยายามปรับความสัมพันธ์กับลูกสะใภ้โดยให้ทำตัวดีกับหยางมากขึ้น เพราะเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ลูกชายของนางเปลี่ยนใจไม่ย้ายออกไป ในระหว่างการสนทนานั้นเอง ได้มีผู้ชายวัย 23 ปี เขามีชื่อว่า เจ้าปิง เขาเป็นคนว่างงานที่ไม่ยอมทำอะไรเลย แต่ฝันหวานว่าจะมีเงินมากมาย เมื่อเขาได้ยินนางจางพูดออกมาเช่นนั้น เขาจึงเข้าไปถามนางจางว่า นางต้องการที่จะกำจัดลูกสะใภ้ของตนจริง ๆ หรือไม่ นางจางตอบในทันทีว่า ใช่แน่นอน ไม่นานหลังจากนั้น เจ้าปิงก็แนะนำเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่า เจ้าเจียงกัว หรือนายเจียง ให้ได้รู้จักกับนางจาง นายเจียงบอกกับนางจางว่า เขาสามารถทำอะไรก็ได้ หากว่าจ่ายเงินให้เขามากพอ เขายังแนะนำว่าลูกชายของนางจางสามารถแต่งงานใหม่ได้ ถ้าหากภรรยาของเขาเสียชีวิต เพราะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เขาจะทำให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุมากที่สุด และจะไม่มีใครรู้ได้ นางจางรู้สึกพอใจกับแผนการนี้มาก ถึงขนาดซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้กับนายเจียง และยังให้เงินเขาซื้อรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ เพื่อให้เขาสามารถไปไหนมาไหนโดยสะดวกอีกด้วย ไม่กี่เดือนต่อมา อูตงและหยางก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใหม่พร้อมกับลูก ขณะที่นางจางและนายเจียง คุยตกลงกันเรื่องเงิน 150,000 หยวน หรือประมาณ 750,000 บาท เพื่อกำจัดสะใภ้หยาง โดยนางยอมจ่ายเงินล่วงหน้าให้ 50,000 หยวน หรือราว 250,000 บาท จากข้อมูลที่นางจางมอบให้ นายเจียงจึงลงมือศึกษากิจวัตรประจำวันของหยาง จากนั้นก็คิดแผนการฆาตกรรมเอาไว้หลายแผน เพื่อให้นางจางพิจารณา อย่างไรก็ตาม นางจางก็ได้ปฏิเสธแผนทั้งหมด โดยอ้างว่ายังดูเหมือนไม่เป็นอุบัติเหตุมากนัก แม้นายเจียงจะปรับแก้ไขแผนการให้ใหม่ แต่นางจางก็ยังไม่ตัดสินใจ จนกระทั่งเวลาล่วงมาถึงสิ้นปี 2558 นางจางก็ยังไม่ได้สั่งให้นายเจียงลงมือปฏิบัติการอะไร ต่อมาในปี 2559 อูตงกับหยางและลูกชายของพวกเขา ก็ได้เดินทางไปพักผ่อนที่หนานจิง ทั้งสามมีช่วงเวลาที่มีความสุขด้วยกันอย่างมากมาย อูตงโพสต์ภาพช่วงเวลาแห่งความสุขกับหยาง ลงในแอปพลิเคชัน WeChat ของเขาเป็นประจำ เมื่อนางจางเห็นภาพแห่งความหวานชื่นเหล่านั้น นางก็รู้สึกโกรธมาก เพราะอูตงไม่สนใจแม้แต่จะบอกแม่ว่า พวกเขาจะเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนต่างเมือง และดูเหมือนเขาจะมีความสุขกับภรรยามากเป็นพิเศษ นาทีนั้นนางจางรู้สึกว่าลูกสะใภ้หยางได้พรากลูกชายไปจากตนเองอย่างสิ้นเชิง ในวันที่จิตใจเต็มไปด้วยความโกรธแค้น และความรู้สึกโดดเดี่ยว นางจางจึงสั่งให้นายเจียง เตรียมพร้อมสำหรับลงมือปฏิบัติการ ในช่วงเช้าตรู่ของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2559 ซึ่งเป็นวันที่ 9 ของเทศกาลตรุษจีน นางจางและนายเจียง ได้เดินทางไปถึงหน้าอพาร์ตเมนต์ของอูตงและครอบครัว ในเวลาประมาณ 6 โมงเช้า ขณะที่หยางกำลังจะออกไปทำงาน นางจางก็ได้เดินเข้าไปหาเธอ และทำทีเป็นขอเวลาพูดคุย นางจางได้ล่อให้หยางไปที่มุมหนึ่งใกล้ต้นไม้ของอพาร์ตเมนต์ โดยที่ไม่มีสัญญาณเตือนอะไร นายเจียงที่แอบซุ่มอยู่ตรงนั้น ก็ได้โผล่ออกมาพร้อมอาวุธในมือ เขากระหน่ำแทงหยางหลายครั้ง จนร่างของเธอทรุดลงกับพื้น นางจางกังวลว่าหยางอาจจะยังไม่เสียชีวิต เธอจึงใช้มีดของนายเจียง กระหน่ำแทงซ้ำจนกระทั่งหยางแน่นิ่งไป จากนั้นนายเจียงคนร้ายก็ได้รีบวิ่งหนีออกจากที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว ในขณะที่นางจางยังคงตรวจดูเสื้อผ้าของตนเอง เพื่อปกปิดร่องรอยอย่างใจเย็น จากนั้นก็ได้เดินขึ้นบนอาคารเพื่อไปหาหลานชาย ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหตุการณ์นี้ทำให้อูตงเสียใจอย่างที่สุด เขาไม่อยากจะเชื่อว่าภรรยาของเขาซึ่งเมื่อเช้านี้ยังได้พูดคุยและล่ำลากันก่อนออกไปทำงาน จะมาถูกสังหารอย่างน่าสลดใจอยู่นอกบ้าน การที่เขาสูญเสียภรรยา ก็เท่ากับทำให้ลูกชายวัย4 ขวบต้องสูญเสียแม่ของเขาไปตลอดกาลด้วยเช่นกัน ส่วนนางจางเธอยังคงนิ่งเงียบอย่างน่าประหลาดใจ เมื่อตำรวจได้รับแจ้งและมาถึงที่เกิดเหตุ ก็ได้นำตัวอูตงและนางจางไปที่สถานีตำรวจเพื่อสอบปากคำ เมื่อเผชิญหน้ากับเพื่อนบ้านของอูตงที่เป็นพยานบุคคลในการระบุตัวตน รวมถึงหลักฐานจากกล้องวงจรปิด ในที่สุดนางจางก็ต้องยอมรับว่า รู้จักกับผู้ต้องสงสัย นั่นก็คือนายเจียง ซึ่งเขาใช้ข้อมูลที่ได้จากนางจางสำหรับลงมือก่อเหตุในครั้งนี้ ตำรวจสามารถจับกุมตัวเขาได้ในคืนเดียวกันนั้น ที่มณฑลเฮอนาม ซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตร ขณะที่เขากำลังหลบหนีด้วยรถโดยสารสำหรับคนกลางนั่นก็คือ นายเจ้าปิง เขาก็ได้ถูกจับกุมด้วยเช่นกัน แต่ทว่าเขาปฏิเสธ โดยอ้างว่าเขายังไม่ได้รับเงิน แต่ในที่สุดนางจางก็ได้รับสารภาพว่า เป็นคนจ้างวานนายเจ้าปิง ให้นายเจียงมาสังหารสะใภ้หยาง และบอกว่านางรู้สึกเสียใจกับลูกชายของตนเอง แต่นางก็ได้แก้ตัวว่า การกระทำของตนมีต้นเหตุมาจากนายอูเจลี่ผู้เป็นสามี โดยกล่าวหาว่าเขาทรยศทำร้าย และยั่วยุนาง นางอ้างว่าเป็นเพราะพฤติกรรมของนายอูเจลี่ ที่ผลักดันให้นางต้องทำสิ่งเลวร้ายเหล่านี้ ณ ที่สถานีตำรวจ แววตาของอูตงดูว่างเปล่าและเลื่อนลอย เมื่อเขารู้ความจริงทั้งหมด เขาเดินผ่านนางจางผู้เป็นแม่ออกไป โดยไม่แม้แต่จะเหลือบมอง ต่อมาในวันที่ 24 ตุลาคม ปี 2559 ศาลประชาชนกลางแห่งหนิงโป ในมณฑลเจ๋อเจียง ได้ประกาศตัดสิน ประหารชีวิตนางจาง ในข้อหาฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ส่วนนายเจ้าเจียงกัว หรือนายเจียง ได้รับโทษประหารชีวิต โดยรอลงอาญา และนายเจ้าปิงซึ่งเป็นคนกลาง ถูกตัดสินจำคุก 8 ปี พ่อของอูตงและพ่อแม่ของหยาง เรียกร้องค่าชดเชยจากผู้กระทำผิดทั้ง 3 คน ในที่สุดศาลก็สั่งให้อาชญากรทั้ง 3 คน จ่ายเงินชดเชยเป็นเงินรวม 500,000 หยวน หรือราว 2,500,000 บาท เฉพาะนางจางต้องรับผิดชอบเป็นเงิน 300,000 หยวน หรือประมาณ 1,500,000 บาท ตัวละครเอกของเรื่องนี้ นั่นก็คือนางจาง เธอเป็นผู้ที่ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางอย่างยิ่ง และมีความรักต่อลูกชายอย่างผิดเพี้ยน จนเกินกว่าความรักของคนเป็นแม่ทั่วไป เพราะนางต้องการผูกขาดความรักทั้งหมดของลูกชาย และควบคุมชีวิตของเขาทั้งหมด โดยไม่เคยอยากให้ลูกชายใช้ชีวิตตามแนวทางของตนเอง ดังนั้นเมื่อลูกชายต้องการใช้ชีวิตอย่างอิสระ นางจึงหลงคิดและเข้าใจเอาเองว่า ตนเองจะสูญเสียการควบคุม ถูกทอดทิ้ง และหันไปใช้หนทางที่ขัดแย้งต่อศีลธรรมมาแก้ไข ในประเทศจีน ความสัมพันธ์ระหว่างแม่สามีกับลูกสะใภ้มักจะเต็มไปด้วยความขัดแย้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในกรณีที่พ่อตาแม่ยายเป็นผู้ออกเงินเพื่อซื้อบ้าน และช่วยเลี้ยงดูหลาน ซึ่งเท่ากับสร้างความตึงเครียดให้แก่ครอบครัวของผู้เป็นลูกมากขึ้น นางจางมองว่าสามีและลูกชายของเธอ เหมือนเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของตนเอง นางจึงต้องกำจัดแม่บุญธรรมและลูกสะใภ้เพื่อรักษาครอบครัวตามที่ตนเองต้องการ ในขณะเดียวกัน นางจางก็ยังเชื่อว่าเป็นความผิดของลูกสะใภ้หยางเอง ที่ทำให้ตัวเองต้องมาถูกฆาตกรรม สิ่งเดียวที่นางจางยอมรับว่าเสียใจนั่นก็คือ นางไม่เข้าใจว่าเหตุใดสามีและลูกชายจึงต้องทรยศต่อนาง และถึงตอนนี้นางจางหลานชีก็ได้ถูกประหารชีวิตไปแล้ว เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างแม่สามีกับลูกสะใภ้ซึ่งสุดท้ายก็ต้องจบลงด้วยความสูญเสีย อันที่จริงเรื่องราวความไม่ลงรอยระหว่างแม่สามีกับลูกสะใภ้มีเกิดขึ้นทั่วไป รวมทั้งในสังคมไทยของเราด้วยเช่นกัน โอกาสนี้เราอยากปิดท้ายด้วยงานวิจัยเรื่อง ปัญหาความสัมพันธ์แม่สามีและลูกสะใภ้ในสังคมไทย ตามการรับรู้ของลูกสะใภ้ของนางสาวหญิงบัณฑิตตระกูล นิสิตหลักสูตรศิลปศาสตร์ มหาบัณฑิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากการสำรวจความคิดเห็นจากสตรีจำนวน 100 คนในกรุงเทพมหานคร อายุระหว่าง 25-30 ปี ที่สมรสและมีบุตรแล้ว โดยแบ่งเป็น2กลุ่มนั่นก็คือ ลูกสะใภ้ที่อาศัยอยู่บ้านเดียวกันกับแม่สามีจำนวน 50 คน และลูกสะใภ้ที่ไม่ได้อาศัยอยู่กับแม่สามีจำนวน 50 คน โดยสอบถามถึงสาเหตุของปัญหา ผลกระทบของปัญหา และแนวทางป้องกันแก้ไขปัญหา ความสัมพันธ์ระหว่างแม่สามีกับลูกสะใภ้ในสังคมไทย ซึ่งพบว่าสาเหตุของปัญหา3ลำดับแรกนั่นก็คือ 1. แม่สามีกับลูกสะใภ้ต้องอยู่ร่วมบ้านเดียวกัน 2. แม่สามีกับลูกสะใภ้มีพื้นเพครอบครัวที่แตกต่างกัน และ 3. แม่สามีก้าวก่ายชีวิตครอบครัวของลูกสะใภ้ส่วนผลกระทบที่รุนแรง3อันดับแรกนั่นก็คือ 1. สร้างความเครียดให้กับลูกสะใภ้ 2. สร้างความเครียดให้กับคนกลาง นั่นก็คือสามี และ 3. ทำให้สามีวางตัวไม่ถูกเมื่อต้องอยู่ต่อหน้าแม่และภรรยา และทำให้เกิดความไม่ราบรื่นในชีวิตสมรสสำหรับการป้องกันและแก้ไขปัญหา ลูกสะใภ้ทั้งสองกลุ่มต่างเสนอความคิดเห็นตรงกันว่า วิธีแก้ไขปัญหาที่น่าจะทำมากที่สุดมี3อันดับแรกนั่นก็คือ 1. แม่สามีและลูกสะใภ้ควรยอมรับความเป็นตัวของตนเองของอีกฝ่ายหนึ่ง 2. เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น แม่สามีกับลูกสะใภ้ควรเปิดอกพูดคุยกันตรงๆถึงปัญหาที่เกิดขึ้น และ 3. เมื่อสมรสแล้ว คู่สมรสควรจะแยกบ้านเพื่อสร้างครอบครัวใหม่สำหรับทางรายการขอสนับสนุนให้แต่ละครอบครัว ใช้ความรักที่มีต่อกันเป็นพื้นฐานในการแก้ไขปัญหาทุกสิ่งอย่าง เพราะแต่ละคนในครอบครัวต่างก็มีสายใยเชื่อมโยงถึงกันเสมอ ทุกสิ่งที่แต่ละคนได้แสดงออกผ่านคำพูด การกระทำหรือความคิด ย่อมส่งผลถึงทุกคนที่คุณรักอย่างแน่นอน ดังนั้นขอให้ใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหา อย่าใช้เพียงความรู้สึกที่เกิดจากความโลภโกรธหรือความหลง เราหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ